กริยา être ที่ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือ จะแปลความหมายได้ยังไงบ้างในภาษาฝรั่งเศส เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำนวนที่หนึ่งนะคะ être en train de être en train de นะคะ เพื่อนๆเห็นคำว่าทางใช่ไหมคะ ไม่ได้แปลว่าอยู่ในรถไฟแต่ประการใดนะคะ แต่ที่นี้นะคะเป็นสำนวนที่เราใช้ในการอธิบายว่าเรากำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะคะกำลัง process มันอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Je suis en train de faire mes devoirs. Je suis en train de faire mes devoirs นะคะ แปลว่าฉันกำลังทำการบ้านของฉันอยู่นะคะ สำนวนที่สองนะคะ être en colère être en colère นะคะ แปลว่าโกรธนะคะ Il est en colère. Il est en colère นะคะ แปลว่าเขาโกรธนะคะ être en retard être en retard นะคะ แปลว่าสายนะคะ Je suis en retard. Je suis en retard นะคะ แปลว่าฉันมาสายนะคะ être à l'heure être à l'heure แปลว่าตรงเวลานะคะ Nous sommes à l'heure. Nous sommes à l'heure นะคะ แปลว่าพวกเรามาตรงเวลานะคะ être d'accord être d'accord นะคะ แปลว่าตกลงนะคะ Je suis d'accord avec toi. Je suis d'accord avec toi. ฉันตกลงนะคะ หรือว่าเห็นด้วยกับเธอนะคะ être en forme être en forme นะคะ แปลว่ารู้สึกฟิตรู้สึกกระปรี้กระเปร่าประมาณนี้นะคะ Il est en forme. Il est en forme นะคะ แปลว่าเขาทำไมคะ ดูกระปรี้กระเปร่า ดูแบบฟิต ดูมีพละกำลังอะไรประมาณนี้นะคะ être enrhumé être enrhumé นะคะ แปลว่าเป็นหวัดนะคะ Je suis enrhumé. Je suis enrhumé. ฉันเป็นหวัดนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ être de retour être de retour แปลว่ากลับนะคะ กลับมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น Mes parents sont de retour. Mes parents sont de retour นะคะ ก็คือพ่อแม่ของฉันเนี่ยกลับมาแล้วนะคะ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะคะ สำนวนเราในนี้นะคะ เห็นไหมว่าเวลาแปลแล้วคนละเรื่องกับราวกับ être เลยนะคะ แทบไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Au revoir.